สวัสดีครับทุกคน
ค่ะ
ตอนนี้เราอะ อยู่รถไฟใต้ดินแล้วครับทุกคน แต่ว่าเอ้ยพี่หมิงป๋ากำลังจะบอก ตรงเนี้ยมันเกิดอะไรก็ขึ้นก็ไม่รู้เนี่ย ตอนนี้ทุกคนนะออกไปข้างนอกไม่ได้รู้หรือเปล่า เพราะว่าเขาอะคิดว่าพวกเราอะที่อยู่ข้างใต้เนี่ยติดเชื้อ เขาไม่ให้พวกเราออกไป
นี่เขาบอกว่าอะไร
ตอนนี้ ช่วยเราช่วยเรา คุณตำรวจเขาไปเปิดให้เพราะว่าเขาคิดว่าพวกเราติดเชื้อ
แล้วคุณตำรวจเขาบอกว่า
ก็เขาคิดว่าพวกเราติดเชื้อไงเขาเลยไม่ให้ออกไปอ่ะ ทีเนี้ยแต่ว่าเราต้องหาทางออกเองนี่ไงจอร์จเขาบอกว่าต้องหาทางออกเองโดยการลงทางนี้ ใช่ กระแสไฟมันแปลดูสิ
ซอมบี้
ทุกคนติดเชื้อกลายเป็นตัวซอมบี้เขียวเต็มไปหมดเลยครับน้องๆ ห้ามโดนเด็ดขาดนะพี่หมิงไม่งั้นเนี่ยตุยเย่แน่นอนป้าจะบอกให้
มันจะเข้ามารุมกัดเลย
ไม่ มันจะติดเชื้อทันที
มันจะกัดแล้วมันก็
มันไม่กัดหรอกแต่ว่าจะติดเชื้อแล้วตุยเย่ไปเลย ตรงนี้ไปไม่ได้เห็นไหม ถามจอร์จด้วยไปไม่ได้
ซอมเบอร์ อยู่แล้ว
จอร์จบอกว่าต้องไปทางอื่น แย่แล้วครับน้องๆ ตอนนี้เราไม่สามารถที่จะขึ้นรถไฟได้เลย เพราะทางการไม่ยอมปล่อยรถไฟให้เราใช่
นี่มาแล้ว เฮ้ย
นี่เป็นตำรวจ คุณตำรวจที่เฝ้าทางอยู่ ห้ามไปโดนเด็ดขาดนะ สีเขียวๆอะป๊าจะบอกให้ นี่ไง
ว้า
ดูสิเขาติดเชื้อ รอตุยเย่อย่างเดียว
ลูกเหยียบซอมบี้ไปแล้วเมื่อกี้
นั่นแหละ นั่นแหละ
นะ
น่ากลัวใช่
เขาอ้วกมา
นี่ต้องระวังให้ดีๆนะพี่หมิง
ฮะว่าอันสีเขียวคือน้ำลายของซอมบี้
ใช่ มันเป็นเชื้อเลยแหละ ถ้าใครโดนนะก็จะตุยเย่ทันทีเลย
โอ้
จริง
ยซอมบี้นั่งอยู่
ใช่ เป็นเหมือนเอาไว้ฆ่าเชื้อ ใช่ ต้องระวังกลุ่มควันด้วยนะ
เพื่อน
ตอนนี้เราก็มาถึง จุดนี้แล้วครับน้องๆโหดูสิทุกคนน่ะ
โอ้โห
ติดเชื้อจมอยู่ข้างล่างเต็มไปหมดเลยอะครับน้องๆ น่ากลัวจริง
น้ำลายซอมบี้
ใช่เมื่อกี้น้ำลายป๊าป๊าโดนหนูใช่ไหม
แล้วเพิ่งสระผม
อ๋อเหรอโอเคโอเค แย่แล้วครับน้องๆ ตอนนี้ เรากำลังหาทางออกกันอยู่ อาวุธก็ไม่มี หวังว่าคนติดเชื้อจะไม่เอาเชื้อมาติดเรานะทุกคน เอ้ย ตอนนี้เราตกมาข้างล่างแล้วครับน้องๆ จอร์จบอกว่า
เฮ้ย
เอ้ยตรงนี้
เฮ้ย โดนกินต่อหน้าเลย
ใช่ จอร์จบอกว่าเราอ่ะต้องข้ามไปตามชิ้นส่วนนี้แหละพี่หมิง เพื่อไปอีกฝั่งนึง ห้ามตกลงไปเด็ดขาดนะ เพื่อนเขาจะกระโดดมาระวังเขาโดนเราด้วยนะ โอ้โหทำไมเขาเร็วจังเลยโอ้โหดูดิ โอ้โหโดดข้ามไปเลยอ่ะ 3 4 5 ตัวเลยอ่ะ โอ้โหทำได้ไงวะเนี่ย
เพื่อนเป็นบ้าแล้ว
ไป
สงสัยเพื่อนซื้อความเร็วก็เลยนะ ซื้อความเร็วจริงๆด้วย
เพื่อนเขามีความเร็วแล้วครับทุกคน ตอนนี้เราต้องเข้าไปในห้อง
ว้าย
เอ้ยห้ามโดนนะพี่หมิง โดนตุยเย่แน่นั่นไง พูดยังไม่ทันขาดคำเลยติดเชื้อเลยเมื่อกี้ตุยเย่ทันทีเลยเห็นไหม นี่เราต้อง
อ๋อ รู้แล้วมันมีอันนี้ไงไฟมันช็อต
ใช่ไฟมันช็อตมันทำให้รถไฟอะไปไม่ได้เลยแหละพี่หมิงเพราะทุกคนติดเชื้อเต็มกันไปหมดเลยเห็นหรือเปล่ากระโดด ดูดิน่ากลัวมากเลยอะ
มีเขานั่งงองงเงียง
อุ้ย ไปเร็ว
ก็ไปเร็วแล้วไง อ้วกของซอมบี้เต็มรถเลย
ๆอาจจะไปนั่งอยู่ เดี๋ยวก็ติดเชื้อหรอก เห็นไหมบนหัวเขียวเต็มไปหมดเลยอ่ะ
ออกทางนี้อ่ะ
ใช่ เราต้องไปข้างหลังรถไฟพี่หมิง
นี่ทางนี้โอ้โหน้ำลายซอมบี้
ระวังระวังใช่นี่แหละคือน้ำลายซอมบี้ มันน่ากลัวมากเลยอ่ะ
แล้วว่า
ระวังดีๆนะตรงนี้เป็นลาวาพี่หมิง
อันนี้คือรถไฟที่ตกลงไป
ใช่มันพังไปหมดเลยอ่ะดูดิ อันนี้คือท้ายรถไฟอ่ะ คนที่อยู่ตรงท้ายน่าจะไม่รอดนะป้าว่า อุ้ยกำปั้นซอมบี้ จอร์จบอกว่านี่มันอะไรอ่ะซอมบี้ยักษ์อ่ะมือของซอมบี้ยักษ์
ใหญ่มาก
ใหญ่มากใช่ตอนนี้เราต้องขึ้นไปนั่นไงพี่หมิงคุณตำรวจบอกว่าเราต้องไปทางนี้ เข้าไปเลย ระวังนะเขียวๆอ่ะ
หืมมาเต็มยศเลย
เห็นน้ำลายไหมนะดูดิเอ้ย
เขาตัวเย่แล้ว
ใช่ ติดเชื้อจนตุยเย่ไปเลย
ไม่ใช่เขาโดนคุณตำรวจยิง
อ๋อใช่ไหมคุณตำรวจต้องจัดการเฮ้ยไฟระวังไฟ
โอ้
ระวังไฟพี่หมิง
สารซอมบี้ต้องมีไฟ
ใช่เห็นไหม
ว้าย
เฮ้ยซอมบี้โดนจัดการด้วยไฟ
สงสัยจุดไฟใส่
เอาเอ้ยจอร์จบอกว่าอะไร จอร์จบอกว่าเส้นทางที่จะขึ้นไปสู่ด้านบนฝั่งนี้ขาดต้องใช้เส้นทางอื่น
สงสัยจอร์จ
นี่ไงเราต้องใช้เส้นทางนี้พี่หมิง
ป๊าป๊ารู้ไหมจอร์จแวบมาได้ไงจอร์จมีพลังวิเศษ
ใช่ไหม
ใช่
อุ้ยตรงนี้มันมีคลื่นแม่เหล็กต้องกระโดดข้ามไปอุ้ย
เฮ้ย
หนึ่งใช่ เอาใหม่สองใช่สามอุ้ยหมิงหมิงผ่านแล้วอ่ะแม่
เฮ้ย เฮ้ยคุณตำรวจ
ยอดเลยอ่ะป้ากระโดดตั้งนาน คุณตำรวจบอกว่า ป้าไม่ได้อ่านเลยอ่ะ ภาษาอังกฤษด้วยอุ้ยป้านี่เก่งภาษาอังกฤษ ไม่รู้เหมือนกันไปเถอะ
นี่เขาโดนยิง
เอ้ยใช่ไหมเราต้องไปทางนั้นโอ้ตำรวจบอกว่าให้ขึ้นไปทางนั้นไปทางนี้ไม่ได้ตำรวจฝั่งนั้นมันติดเชื้อ รีบหนีเร็ว
สงสัยตำรวจ
ใช่
กลัวเราติดเชื้อเพราะว่าคุณตำรวจคนนั้นใจดีก็เลย
ใช่ ทุกคนตอนนี้เราขึ้นมาอยู่ตรงท่อหันษา
ยอมให้ ตัวเองเสียสละ
ยอมให้อะไร เสียสละตัวเองใช่ไหมเพื่อให้พวกเรารอดใช่ไหม
ยิง ใช่
อุ้ยตำรวจคนนี้ทำไมใจดีจังเลยอุ้ยดูสิอุ้ยคุณตำรวจยิงสู้เจ้าซอมบี้พี่หมิง
คุณตำรวจสู้สู้
เฮ้ยคุณตำรวจสู้อยู่ไปแล้วอย่ามากวนดีกว่า ตอนนี้เราต้องออกจากตรงนี้แล้ว
น้ำโค้ก
คุณตำรวจบอกว่ารีบไปขึ้นรถไฟคันนี้เลยจอร์จรออยู่อุ้ย
โอ้ย
อุ้ยอุ้ยทำไมมันติดเชื้ออีกแล้วอ่ะเอ้ยห้ามโดนเด็ดขาดสีเขียว
ติดเชื้อเป็น เขาลืมกระเป๋าเพราะว่าซอมบี้โรคระบาดเขาก็เลยรีบออกแล้วลืมกระเป๋าไปด้วย
ใช่ดูสิอุ้ยตุยเย่คนนี้เพิ่งตุยใหม่ๆเลยอ่ะโอ้โหทำไมมันเยอะแบบนี้อ่ะดูดิทุกคน อุ้ยเต็มไปหมดเลยอ่ะต้องกระดึบกระดึบไปเลยอ่ะดูดิ เฮ้ยระวังนิดเดียว
รถไฟเร่งความเร็วนะ
ใช่
โอ้ย คุณนะ
อุ้ย เอ้ยใครอ่ะเอ้ยแย่แล้ว
คุณตำร วจ
จัดการคุณตำรวจทำไมคุณตำรวจน่าสงสารจังเลยอ่ะพี่หมิง เฮ้ยเฮ้ยมันไหลไป เฮ้ย
เฮ้ยมันเอียง
ทำไมโบกี้นี้มันถึงเอียงแบบนี้พี่หมิง อุ้ยต้องระวังแล้วนะเนี่ย มันเกิดอะไรขึ้น
นั่นไงจอร์จ
จอร์จว่าไง เฮ้ยตอนนี้จอร์จบอกให้เราไปทางนี้แล้วครับน้องๆ
อ๋อรถไฟมันจะตกราง
เฮ้ยรถไฟจะตกรางพี่หมิงแย่แล้ว
นี่ไงรางมันหัก
แย่แล้วงั้นเราต้องกระโดดไปอีกฝั่งนึงเองแล้วแหละ
รางเป็นท่อนเลย
ใช่ขาดเป็นท่อนเลยอ่ะ อุ้ยอุ้ยมีลูกตาซอมบี้ด้วยฮะ
ตัวใหญ่
ใช่อุ้ยระวังระวัง
ที่เขาบอกว่าแขนซอมบี้อ้อย
อุ้ยเอ้ย นี่ไงไอตัวซอมบี้ที่มันปล่อยเชื้อโรคมาใส่เรา ตอนนี้เราเข้ามาอยู่ในท้องมาแล้วพี่หมิง
โอ้โห
เราต้องไปดู
กินที่นั่งไปด้วย
ใช่อุ้ยมันกินทั้งแฮมเบอร์เกอร์อุ้ยคนเต็มไปหมดเลยพี่หมิง
โหคน กินอะไรหมดได้เลย
อุ้ยที่เป็นชิ้นส่วนมนุษย์เยอะแยะเต็มไปหมดเลยอ่ะ ข้ามไปเลย อุ้ยน่ากลัวจริง
งูกระดูก
อุ้ย ฝั่งนี้ใช่ ใช่แล้วอุ้ยอุ้ยน่ากลัว โอ้ยกระดูกมัน ทำไมมันแบนและแต่อย่างเงี้ย
ใช่เขาจะเหมือนว่า
มีอะไรบางสิ่งบางอย่าง
ในป่า อยู่ในท้องของเรา
ใช่ไหม
อันนี้คือสะดือเขา
เฮ้ยตรงนี้น่าจะเป็นสะดือของเขาหรือว่าเป็นไส้ของเขาปาว่าเป็นไส้นะ
หรือเปล่า
มันน่าจะเป็นลำไส้เขา
ว้าย ตกไปที่ย่อยอาหาร
ตอนนี้เราตกลงมา ใช่ที่อุ้ยอันนี้มันขาเขาพี่หมิง
ขา ไม่มาอยู่ข้างในหรอก
แสดงว่าเราหลุดออกมาจาก ลำไส้ใหญ่เขาที่อยู่ตรงตูด
ใช่ เขาอาจจะกินขาตัวเองเข้าไปนะลูกไม่เห็นขาเขา
เหม็น โอ้แสดงว่า เจ้าซอมบี้นี้มันต้องครองรถไฟใต้ดินแห่งนี้แน่นอนเลยพี่หมิงเราต้องรีบขึ้นไปแล้วแต่ว่าทำไม ไม่เห็นมีใครเลยอ่ะมีแต่เราอ่ะ
เขายังไม่มาถึงกัน
ใช่ไหม
โอ้โหโอ้โหโอ้โห
เอ้ย งั้นเราต้องรีบแล้วแหละ
โอ้โหโอ้โห
ก่อนที่มันจะไม่มีทางออก เฮ้ยเฮ้ยมีหนูข้างบนด้วยแฮะ อุ้ยนี่ไงนี่ไงนี่ไงพี่หมิง
นี่เศษขยะเขาทิ้งเลย
อุ้ย ใช่จอร์จบอกว่าอะไรไปอ่านดูจอร์จหน่อยดิ ไม่เห็นข้อความ
ฉัน
ฉันเห็นบันได บางทีอาจจะเป็นทางออก จอร์จบอกว่าบางทีไปตรงบันไดนะอาจจะเป็นทางออกนะทุกคน
โอ้โหคนนี้อู้หนู
ระวังเชื้อโรคเต็มไปหมดเลยอ่ะหนูเหนือเต็มไปหมดเลยพี่บิงเอ้ย
เฮ้ยคนนี้เพิ่งตาย
น่ากลัวใช่เพิ่งตุยเลยอ่ะ
ตุยสุดๆเอ้ยหนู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 
อย่าเข้าไปใกล้นะนั่นน่ะ ระวังหนูด้วยนะโดนหนูก็ติดเชื้อเหมือนกันนั่นน่ะ
โอ้ ตายสดๆเลยคนนี้
ใช่ตุยเย่สดๆเลย อืม
ถ้าคนนี้ถูกกัดก่อนจะกลายเป็นสีเขียวเขาโดนกัดก่อนยัง
ใช่
ไม่สดๆเหมือนซอมบี้แบบ
โอเคไปเถอะ
เขียวเพราะว่าเขายังไม่ตัวเขียว
โอเคไป ตอนนี้เราก็กำลังจะขึ้นไปด้านบนแล้วครับทุกคน
ถ้าตัว
แต่ดูสิแต่ละคนตุยเย่กัน หมดเลยอ่ะ
แบบนี้ยังไม่ติดเชื้อแปลว่า
เฮ้ยพี่หมิงเหมือนจอร์จเลยอ่ะ
ตุยแล้วถ้าติด
เฮ้ยแล้วที่เราเจอเมื่อกี้จอร์จเมื่อกี้หรือว่า จอร์จจะกลายเป็นผี เฮ้ยป้าว่าเรารีบหนีกันก่อนดีกว่าเร็ว
รู้ว่าคนละคนกัน
ไม่รู้แหละแต่มันเขาใส่เสื้อเหมือนกันกับจอร์จเลยอ่ะ
เขาก็เป็นฝาแฝดเขาเป็น
เฮ้ยนี่ไง
น้องของจอร์จ
เราผ่านขึ้นมาข้างบนเฮ้ยแต่ทำไมข้างบนก็เต็มไปด้วยเชื้อโรคเหมือนกันพี่หมิง
รถตั้งกระโดดบนรถ
เฮ้ยแสดงว่าทุกคนในเมืองนี้
โอ้ my god
ต้องกลายเป็นซอมบี้ตัวเขียวติดเชื้อกันไปหมดแน่ๆเลยอ่ะ ทำยังไงดีอ่ะเราแย่แล้วเอ้ยนี่จอร์จเอ้ยก็คือนึกว่านายตายแล้ว
นี่ไงจอร์จ อันนั้นใส่เสื้อสีส้ม
หรอ
อันนี้เสื้อสีแดง
โอ้ย ป้าก็นึกว่าจอร์จตุยแล้วอุ้ยหนู ใหญ่
ป๊าป๊าต้องจำให้ได้นะจอร์จเสื้อสีแดง
โอเคโอเค
อันนั้นเสื้อสีส้ม
ตอนนี้เราอยู่ที่ไหนกันเนี่ย
อยู่ที่
อย่าบอกนะว่าข้างบนมันอยู่ไม่ได้จนทำให้เราต้องกลับลงมาข้างล่างอีกเหมือนเดิมเนี่ย
โอ้โห พยาธิ
อุ้ยดูดิมันมีพยาธิแล้วมันมีอะไรอ่ะเขียวๆอ่ะ
ไอพ่นของพยาธิ
เต็มไปหมดเลยอ่ะ
น้ำลายของพยาธิหรือเปล่าก็ไม่
อุ้ย เฮ้ยโอ้โหผ่านด้วย ยอดเลยอ่ะจอร์จ ตอนนี้เรา กำลัง อยู่ใน อะไรอ่ะท่อแห่งเชื้อโรคเหรอ ดูสิเต็มไปหมดเลยเขียวทั้งนั้นน่ะ
น้ำเหม็นมาก
ใช่
น้ำแบบน้ำลายผสมกับเลือดกลายเป็นเขียว
ดูสิครับทุกคน มีทั้งน้ำเหลืองด้วยเหรอป้าว่า สปาเล่นยังไปไม่ถึงไหนอะเนี่ย
โหจอใส่แว่นตา
อุ้ยจอร์ด อะไรอะเราหลบหนี ไปแล้วยินดีด้วยเอ้ย จอร์ดบอกว่าตอนนี้เราทำสำเร็จแล้วพี่หมิง เย้ ทุกคนในที่สุดเราก็ทำสำเร็จแล้วโหไฟดิโก้โอ้โหรอเลยอะโอเคครับทุกคนถ้าทุกคนชอบคลิปนี้ เราอยากมาหลบหนีเจ้าซอมบี้รถไฟใต้ดินเหมือนพวกเราฝากทุกคน
ง่ายๆ
กดติดตามกดไลค์กดแชร์เป็นกำลังใจให้ช่อง
AMM เกม
แล้วพบกันใหม่คลิปหน้าสวัสดีครับ
ค่ะ
bye bye บุยบุยอย่าลืมกดติดตามกดติดตามกดติดตามให้ถึงล้าน
บ๊ายบาย
subscribe เลยนะ